ค่ะพี่ต๊อก EP นี้เราจะมาคุยกันถึง มาพบนักจิตวิทยาบ่อยๆได้ไหมและดูดวงบ่อยๆได้หรือเปล่า
ได้ไหม
เอาใครก่อนดีเอาฝั่งไหนก่อนดี
เอาแก้ว ตอบ มาดูเขาเรียกว่าอะไรดีนะมาพบนักจิตวิทยาบ่อยๆได้หรือไม่แก้วตอบว่าไง
ก็คงต้องถามว่าบ่อยๆเนี่ยหมายถึงถี่แค่ไหน
อืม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 
ถ้าบอกว่าทุกอาทิตย์เนี่ย ก็จะตอบว่าได้ อย่างของแก้วตาที่แก้วตาทำอยู่เนาะ
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าในช่วงแรกๆเราจะเจอกันถี่หน่อยก็คืออาทิตย์ละครั้งนี่คือถี่สำหรับแก้วตาเนาะ
อืม
แต่ถ้าคุณบอกว่าเจอทุกวันเนี่ยได้ไหมที่บอกว่าบ่อยๆทุกวันได้ไหมก็จะบอกว่าไม่ค่อยเหมาะสม
อืม อืม
ที่ไม่ค่อยเหมาะสมที่นี้หมายถึงว่าถ้าเราคุยกันทุกวัน เคสหรือว่าผู้รับบริการนะคะมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มหรือมีความเสี่ยงพึ่งพิงนักจิตวิทยา
พึ่งพิงนักจิตวิทยา
ใช่พึ่งพิง
อืม
เพราะว่ากระบวนการนะคะคือเราเอาศักยภาพของผู้รับบริการออกมาเนาะแล้วให้เขาสามารถไปเผชิญปัญหาไปจัดการกับตัวเองจัดการกับการแก้ไขปัญหาของตัวเอง
ครับ
ได้มากที่สุดด้วยศักยภาพของเขาเนาะ
อือหือ
แต่เมื่อไหร่ที่เขามาคุยกับเราทุกวัน
อืม
มันมีแนวโน้มที่จะทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยู่ตรงนี้ปลอดภัยเขาไม่จำเป็นต้องใช้ศักยภาพหรือใช้ความสามารถในการก้าวข้ามผ่านของตัวเองเลยก็ได้อยู่ตรงนี้มัน safe zone อะดูเหมือนจะดีเนาะพี่ต๊อก
อืม อืม เออเออ
ว่าอยู่ตรงนี้เป็น safe zone ดีใช่เราก็อยากเป็น
ครับ
safe zone ให้ทุกคนแต่เราก็อยากให้ทุกคนสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาหรือเรื่องราวต่างๆด้วยศักยภาพและตัวของเขาเอง
อืม
ทุกวันอาจจะไม่เหมาะสมแต่ถ้าเป็นอาทิตย์ละครั้ง2อาทิตย์ครั้งหรือว่าพอเราพูดคุยกันไปหลายๆ session แล้วเนี่ย session หลังๆอาจจะเว้นระยะเดือนละครั้ง
อื
อย่างนี้ก็ได้ก็จะเหมาะสมมากกว่าเรียกว่าจะเกิดผลดีต่อผู้รับบริการมากกว่าเรียกแบบนี้แล้วกัน
ม อ๋อขึ้นอยู่แสดงว่าขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าความเหมาะสมหรือสเกจ u ของการที่เรา เขาเรียกนะที่นักจิตวิทยาใช่ไหม
พิจารณา
พิจารณาความเหมาะสมว่าเออต้องเจอตาม
ใช่
session กี่เดือนกี่ครั้งกี่อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะทำนองนั้น
ใช่ค่ะ
เออประมาณนั้นโอเค
แล้วฝั่งโหราศาสตร์ฝั่งการดูดวงล่ะคะ
อืม
บ่อยๆได้ไหมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะพี่ต๊อก
เออ เออเออได้ยินว่า
ว่าแบบว่า
ทำไม
ดูบ่อยๆแล้วดวงจะช้ำดูบ่อยๆไม่ดีดวงจะเปลี่ยน
เออเออ
มันเป็นยังไงไหนแถลงไขให้ฟังหน่อยได้ไหม
แถลงไขให้ฟังนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเฮ้ยดูดวงบ่อยๆแล้วดวงจะช้ำไหมใช่ไหมเออ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกก่อนเลย นัดหมอให้ได้ก่อน <laughs> ผู้เล่นผู้เล่นแซวแซว
เออ คิวแน่นเนาะ
คิวนั่นไม่ใช่นะฮะคือดูดวงบ่อยๆเนี่ยถามว่าดูได้ไหมตอบว่าดูได้ ถามว่าทำไมถึงตอบว่าดูได้ คือมันขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ของเคส by เคสละกัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยดูดวงทุกวันถามว่าเขาดูเรื่องอะไรเหรอเขาก็ดูเรื่องหุ้น มันมีการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นที่เราจะต้องมาอัปเดตมาเช็คกันทุกวันแบบนี้ดูได้ แต่สำหรับบางคนที่
อ่า
ดูบ่อยๆแล้วอาจจะใช้คำถาม เดิมๆซ้ำๆหรือเรียกว่าดูเรื่องเดิมๆอะว่างั้นเถอะเนาะอันนี้อาจจะไม่เหมาะสมเพราะว่า
อืม
ถามว่าทำไมถึงไม่เหมาะสมเพราะว่ามันเข้าสู่เรื่องของความงมงาย สำหรับตัวพี่เองแล้วนะครับเนาะก็อาจจะอิงเรื่องนี้เยอะนิดนึงอิงเรื่องว่าเฮ้ยเราไม่อยากให้งมงาย
อืม อืม
เราอยากให้ดูดวงเราอยากให้รับการพยากรณ์เนี่ยใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตก็พอแต่ไม่ต้องแบบเฮ้ยมาอิงตัวฉันเลยว่าเฮ้ยวันนี้ฉันปวดอื้อ
อืม
<laughs> แล้วเฮ้ยฉันอื้อได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องนะฮะ
เออ อืม
ก็ให้
อืม
ดูตามความเหมาะสมของเคสนั้นๆนะครับก็ถ้าแนะนำอย่างทั่วๆไปที่พี่แนะนำก็คงจะแบบ
อืม
2-3 เดือนทีมีอะไรมาอัปเดตกันมีอะไรคืบหน้าก็ค่อยมาดูมีปัญหาค่อยมาว่ากัน
อืม อ่า
ดวงไม่ช้ำนะฮะแต่ตังในกระเป๋าท่านจะช้ำนะ <laughs> คุณเล่น
เออก็คือ
ประมาณนี้
ดูทุกวันได้แต่ก็ต้องดูตามบริบทหรือดูตามเรื่องนั้นๆ
ดูตามบริบท ถูกต้องดูตามบริบท
อ่าแบบว่าเออวันนี้เนื้อคู่หนูจะมาหรือยังคะแล้วอีก3 วันแล้วเนื้อคู่หนูจะมาหรือยังคะอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ไม่เหมาะสมอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออ
เพราะว่าทุกครั้งที่มาดูเนี่ย พี่เองก็จะบอก schedule อยู่แล้ว schedule หมายถึงว่า plan อยู่แล้วว่าเฮ้ยช่วงนี้จะเจออะไรช่วงนั้นจะเจออะไรนึกออกไหมนอกเหนือถ้ามันนอกเหนือจากที่เราเคยดูกันแล้วมาถามใหม่ในระยะเวลาใกล้ๆอ่ะดูได้
อืม
เนี่ยมันมีเรื่องนี้ผุดขึ้นมาค่ะมาอัปเดตมาดูกันได้ในระยะเวลา3
ค่ะ
วัน 5 วันอาทิตย์นึงอะไรเงี้ยแต่ถ้ายังมาถามเรื่องเดิมอาจจะเนาะก็เป็นเรื่องของความงมงายแหละ
อืม อ่าแล้วเรามีวิธีบอกเขายังไงถ้าเกิดเจอคนที่แบบมาถามเรื่องเดิมๆซ้ำๆในบ่อยๆครั้งเข้าอืม
นะครับ บอกว่า พี่ก็จะกันตั้งแต่ตอนแรกถามว่ากันยังไงกันโดยที่ให้เขาจด
อืม
ครั้งที่แล้วทายว่าอะไรนะหมอทายว่าอะไรจดไว้ว่าไง
อืม
ก็อาจจะบอกเขาว่าเราได้ดูกันไปแล้วนั่นแหละความหมายความในอ่ะเราได้บอกเราได้ดูกันไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็บอกเขา
อ่า
แล้วก็อาจจะแนะนำเขาแหละส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาดูก็คือเป็นพี่เป็นน้องเนาะเป็นพี่เป็นน้องที่เรามาดูกันก็บอกเขาแหละว่าเอ้ยเธอไม่ต้องมาดูบ่อย
อืม อืมอืม
นานๆเดี๋ยวเอ้ยไว้ค่อยเจอกัน 2-3 เดือนทีก็ได้
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
สรุปแล้ว
ครับ
ก็คือต้องดูว่าไอ้ความบ่อยเนี่ยบ่อยแค่ไหน
บ่อยแค่ไหน
เรื่องบริบทอะไร
ใช่เรื่องเดิมไหม
อ่า อ่า
ประมาณนั้น
อ่า โอเคซึ่งแสดงว่ามันก็มีความเหมือนแล้วก็มีความต่างเหมือนกันเนาะ
มีความเหมือนและมีความต่างใช่กับ
อืมฝั่งนักจิต
ฝั่งนักจิตใช่ใช่ถูกต้องครับ
อืมอืม